Good morning ค่ะทุกคนมาเปิด vlog ตอนเช้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ประมาณ7โมงวันนี้นิวจะออกไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสำหรับใส่หนังสือ เวลาที่นิวไปอ่านหนังสือ ก็มีหนังสือสมุดแล้วก็หนังสือ มีกระเป๋าสำหรับใส่ปากกานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหูฟังเนี่ยข้างในจะมีหูฟังแบบเป็นสายนิวยังชอบหูฟังแบบเป็นสายอยู่นะคะ กระเป๋าตังค์แล้วก็มีกิ๊บ ลายดอกไม้เผื่อเราต้องใช้นะคะ แล้วก็โทรศัพท์ ตอนนี้เราก็อยู่ในสวนสาธารณะแล้วนะคะ อยู่แถวๆจตุจักร แสงดีมาก นี่ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะ ดีมากเลยอะ คนโซนนี้จัดสวยมาก ดูดิ แบบโล่งๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้เอาเสื่อมาปูปิกนิกหรือเปล่านะคะ นี่ไม่เห็นคนเดินเข้าไปเลย อาจจะไม่ให้เข้าก็ได้ เดี๋ยวจะให้ดูเอาท์ฟิตของในวันนี้นะคะ เมื่อกี้นิวก็เดินครบหนึ่งรอบแล้วนะคะ วนมาตรงที่จอดรถเหมือนเดิมแล้ว นิวอ่ะไม่ได้มาวิ่งก็คืออยากจะมานั่งพักผ่อนอยู่กับธรรมชาติอยู่กับแสงแดดยามเช้า มันทำให้แบบรู้สึกดีมาก สดชื่นอะทุกปกติถ้าตื่นเช้าก็จะไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกอย่างนี้สวนสวยมากมีหลายโซนนะคะ เขาก็จะมีป้ายแปะบอกทั้งหมดเลยว่า อันนี้คือต้นอะไรต้นอะไร แล้วก็มีลานบัวด้วย ทุกคนนิวเจอทางที่มันจะสามารถเดินผ่านกลางน้ำลงไปได้ แบบนี้ ดูดีมาก ดูดิ แล้วก็เป็นน้ำ มีคนให้อาหารปลาด้วยนะคะ อันนี้เป็นกาอีกาเยอะมาก ชอบน้ำพุจัง อันนี้ด้านหนึ่งมีน้ำพุนะคะ แล้วก็พื้นเป็นแบบนี้ ส่วนด้านนี้เป็นแบบนี้สวยมาก ดีมาก แล้วก็มีปลา ทุกคนรู้สึกแบบได้อยู่ใกล้ชิดน้องปลามาก เห็นไหมนี่ไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นไหม เพราะว่าน้ำมันสีเข้มแล้วปลาก็ตัวสีดำแต่ว่าปลาใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก น้องมาอ้าปากด้วยอ่ะ แต่ว่า ไม่มีขนมปังหรืออะไรให้น้องนะคะ หรือว่าของที่เตรียมเมื่อเช้านะคะ ไม่ได้เอาลงจากรถเลยก็คือเอาลงมาแค่หนังสือเล่มเดียว ยังไม่ได้หาที่นั่งอ่านเลยนะทุกคน เพราะว่าตอนเนี้ยเดินเดินไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็รู้สึกมีความสุข เจอร้านกาแฟแล้วนะคะ เราก็จะต้องกินก่อน ของนิวกินเป็นอเมริกาโน่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะนั่งเล่นตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง อ่านหนังสือสักพัก เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือเวลา 8:40 แล้วนะคะ แดดเริ่มแรงแล้ว แต่ว่าแสงสวยมากนิวยังชอบอยู่เลย แต่ว่ายังไงก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าจะพามาอัปเดตมากกว่านี้ ยังไงหวังว่าวันหยุดของทุกคนก็ มาออกกำลังกายกันนะคะ